กระบวนการของการ ตื่นรู้ทางจิตวิญญาณเนี่ย มันเป็นการค้นพบ ตัวตนใหม่ ที่เอาชนะความคิด ที่มองเห็นคุณค่าของการเกิดมาเป็นมนุษย์ และรู้สึกกับ กฎพลังงาน ที่มันกำลัง กำลังซาบซ่านอยู่ในชีวิตของเรา สัมผัสกับหัวใจที่มันอ่อนโยน ความละเมียดละไม ความ ความสงบ พลังของชีวิตที่เราจะรู้สึกว่าเราจะใช้ชีวิตเหมือนเดิมไปทำไม เมื่อเราได้รู้ความจริงว่าตัวตนใหม่ในวันนี้ของเราที่เรียกว่าการ rebirth หรือเกิดใหม่ทางจิตวิญญาณเนี่ย มันทำให้เราน้อมรับ ที่จะเป็นนายเหนือโชคชะตา นั่นหมายถึง นั่นหมายถึงเรารู้เท่าทันความคิด นั่นหมายถึงเรารู้ทัน รู้ทันอารมณ์ ไม่เป็นทาสของความรู้สึก จนถูกชักจูง ให้ติดกับอยู่กับ สิ่งแวดล้อมภายนอก ซึ่งมันจะกลับมากำหนด หรือควบคุมหรือครอบงำเราในสุด แต่ตอนที่เรา ตื่นรู้จากภายในของเรา ความสงบที่ทรงพลังความมีสติสัมปชัญญะ จะทำให้เรารู้สึกว่าชีวิตมันมันเจ๋งมาก มันฟูลฟิลมาก มันเต็มไปด้วยพลังของ ของหัวใจที่ยิ่งใหญ่ ความรัก และจิตวิญญาณ ที่มันลุกโชนในตัวผม มันคือเปลวไฟแห่งชีวิต ที่ทำให้ผมรู้สึกถึง ถึงความรัก ถึงความใฝ่ฝัน ถึงความปรารถนาที่จะใช้ชีวิตในฐานะที่เป็น Coach เป็นครู หรือ Super Tuner ผู้เชี่ยวชาญ หรือบางคนเรียกผมว่าปรมาจารย์ของการจูนจิต หรือคนที่กำลังค้นพบระบบปฏิบัติการอัจฉริยะ ในโลกยุคใหม่ เพื่อจะตั้งรหัสลับของความเป็น Supernatural มนุษย์พันธุ์ใหม่ ที่ทำให้เรารู้ว่า เราสามารถ ค้นพบพระเจ้าในตัวของเราเองได้ และถ้าคุณ กำลังเรียนรู้ และค้นหาวิธีการ ที่จะใช้ชีวิตให้สุดยอดที่สุดบนโลกใบนี้ ผมมีคำตอบนั้นให้กับคุณทุกคน มันคือการค้นพบ ความ มหัศจรรย์และสุดยอดของชีวิตในแบบของ สุดยอดมนุษย์ Supernatural คำตอบนี้ คุณจะได้ ค้นพบมัน ด้วยตัวคุณเองเหมือนที่ผมได้ค้นพบตัวเองแล้วในขณะนี้ และนี่คือกระบวนการของการวาร์ปโค้ด การจูนจิตเพื่อค้นพบรหัสลับความสำเร็จที่ไม่มี ขีดจำกัด